สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop of Patriot ครับผมได้เวลาแล้วนะฮะ ได้เลิกสักทีหลังจากที่แอบหายไปนานมากๆนะครับ ก็วันนี้กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งดูเพลงใหม่ของพี่ JB กันนะฮะ พี่บอมสุดเท่ของเราก็คือออกเพลงนี้มาประมาณ สาม วันแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราเพิ่งมีโอกาสมานั่งดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังรอกันอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าพี่ JB กลับมาทั้งทีเราจะพลาดไปได้ยังไงเนอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ กับ Go Up นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยแหละช็อตแรกมาก็ Go Up จริง ลอยอยู่เลยจ้า แล้วก็ภาพแบบว่ามีความ cinematic นะครับ ดูสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม อ่ะโอเคมาฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แต่เพลงแบบแอบสั้นอะสองนาทีสี่สิบหกเองอะทุกคน มาไปดูกันนะฮะสาม สอง หนึ่ง
This is how we getting funky in Seoul, South Korea.
โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะพี่ ช็อตเมื่อกี้หน้าโคตรดีอะตอน ลอยขึ้นมา
We getting funky in Seoul, South Korea.
โอ้ เฮ้ย ชอบอ่ะ ชอบมุมกล้องอ่ะ โอ้เนื้อเสียงการใช้เสียง โอ้โอ้เพลงมีความมีความ funky อย่างที่บอกจริงๆอ่ะ อ้าว หนึ่งเฮ้ย ภาพเท่มากอ่ะ ชอบที่เปลี่ยนโทนเสียงด้วยอ่ะ โอ้ ชอบเนื้อเสียงเขานะ คุณไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย Please don't kill my vibe โอ้เพลงแบบยุค funky จริงๆทุกคน โอ้ยเรา movement โคตรเท่เมโลดี้ใหม่นี่ไงคุณคุณอะคุณมากเลยอะโอ้เฮ้ยทำไมพี่เขาเท่ขนาดเนี้ยโคตรเท่อะโอ้ shit ขออีกรอบชอบมาก Oh my god เฮ้ยชอบสไตล์เพลงมาก สไตล์เพลงโคตร cool อ่ะ มีความ funky อ่ะ Bruno Mars ย้อนยุค attitude ในเสียงดูมีความแบบ swaggy มากอ่ะ โอ้ เป็นคนที่ร้องเสียงสูงดีมาก โอ้ยแบบขยับตามจริงอ่ะ โหท้องฟ้าสวยมาก โห สไตล์เพลงโคตรดี เพลงโคตร happy อ่ะแบบ feel good มาก <laughs> เฮ้ยภาพสวยมาก มีความแบบเงาเงาแบบไม่ใช่เงาเงาดิ มันเป็นแบบเงามืดอะย้อนส่งย้อนแสงอะไรเงี้ย เท่อะภาพมันเท่อะชอบการออกเสียงมากเลยอะแบบการแบบ โอ้ เป็นแบบ ยู เอฟ โอ ทำไมเขาเท่ขนาดนี้วะทุกคน ทำไมพี่แกเขาแบบทุก movement มีความ swag การใช้เสียงก็เท่ สไตล์เพลงก็เท่ movement ก็เท่ ลุคก็เท่ แม่งเท่ไปหมดทุกองค์ประกอบเลยเอาจริง โคตรไอดอลอะทำไมถึงคนเราสามารถในทุกแง่มุมถึง swag ได้ขนาดนี้ไม่เข้าใจ โห บอกเลยเอาใจไปเลยสำหรับเพลงนี้ถึงมันจะสั้นมากๆก็ตาม สอง นาที สี่สิบหกอะทุกคนเพลงโคตรสั้นแต่แบบสไตล์เพลงดีมาก เป็นความแบบ funky ย้อนยุคใช่ป่ะ แล้วมันแบบ happy อะยิ้มได้ทั้งเพลงแล้ว feel good เทคนิคการร้องแพรวๆมากๆนะฮะ มีทั้งเสียงหลบ higher register ก็คือโคตรดีแล้วมีการแบบว่าไล่ระดับแล้วก็แบบ มีแบบ scream โอ้โหแบบครบอะครบมากๆอะบอกเลย ทั้งภาพทั้งเสียงทั้ง visual ทุกอย่างดีมากเลยอะทุกคน แล้วคือวันนี้คือกดบัตรคอนพี่ JB ด้วยไง แล้วคือกดยากกดเย็นอะไรขนาดนั้นนะ กดไม่ได้ แล้วก็เว็บล่มแล้วล่มอีกนะฮะ ใครกดได้ไม่ได้ยังไงก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับผม แต่บอกเลยเพลงนี้คือดีมากๆ เงินเดือนออกเมื่อไหร่จะซื้อบ้าง <laughs> ตอนนี้ยังแบบว่าต้องยังไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ เดี๋ยวขอเงินเดือนออกแล้วเดี๋ยวจะซื้อ <laughs> คิดยังไงกันบ้างเพลงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้ม Be Yourself แล้วก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะฮะ ชอบเพลงไหนอะไรยังไงมาเล่าสู่กันฟังได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากๆถึงจะ delay ไปสักนิดนึงนะฮะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ายุ่งจริงๆ ช่วงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย